เลขใบนี้นะครับผมคนที่ได้เงินรางวัลเนี่ยต้องเป็นคุณธิดารัตน์นะครับผมโดยมังกรฟ้าเนี่ยจะเป็นคนเขาเรียกว่าสำรองเงินรางวัลให้ไปก่อนนะฮะแล้วใบนี้มังกรฟ้าก็จะนำไปขึ้นเงินรางวัลที่กองสลากนะครับผม
หลักฐานมันก็อยู่ในโทรศัพท์เรามันคือมันมีทุกอย่างอ่ะ
ทุกคนเป็นสักขีพยานยืนยันนะครับว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของพี่เขา
มามังกรฟ้าเนี่ย เราได้เลขที่เราถูกใจได้เลขที่เราแบบเลือกได้ตามสบายไม่ต้องไปเดินนู่นเดินนี่ได้เลย
โอ้
คือมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้เป็นยืนยัน
ครับ
แล้วการที่เข้าไปดู เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็คือต้องใช้รหัสของเราซึ่งเรารู้คนเดียว
ครับ อืม
อ่าคราวนี้ก็สร้างความมั่นใจว่าเออโอเคนะเขาทำงานดีแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถที่จะตามสืบได้ก็คือในกรณีถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นเรื่องแจ้งความอะไรก็ได้ไง
อืม ครับ อืม อืม
มันก็เลยมั่นใจครับ